สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรามาพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับ แนวทางหวยฮานอยของทางช่องเลขพาเฮงจะให้เป็นแบบรวมนะครับ ก็จะมีแนวทางหวยฮานอยเฉพาะกิจ หวยฮานอยพิเศษหวยฮานอยปกติ แล้วก็หวยฮานอย วี ไอ พี นะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลของเมื่อวาน ผลของเมื่อวานนะครับ เฉพาะกิจออก หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม นะครับ เข้าเด่นรูดวิ่ง หก นะครับ หกไปหลักร้อย ใน ชุดเด่นชุดรองไม่มีหลักหนึ่งนะครับ พิเศษออก สองหนึ่งแปด สองสาม ไม่มีในเด่นรูดวิ่งนะครับ ปกติออก ศูนย์หกเก้า สองสอง เข้าเด่นรูดวิ่ง หก นะครับ เข้าไปที่ชุดรอง หกเก้า นะครับ วี ไอ พี ออก ห้าสี่เก้า สองเก้า เข้าเด่นรูดวิ่ง สี่ นะครับ แต่ในชุดเด่นไม่มี สี่เก้า นะครับ ที่อาจตัดให้ แต่ในตารางวันกับสถิติมาครบนะครับ ห้าสี่เก้า นะครับ รอบที่ผ่านมามาแค่หนึ่งชุดนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ สิบห้า มีนาคม สองห้าหกแปด นะครับ แนวทางจะมีตัวไหนบ้าง แนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ สิบห้า มีนาคมนะครับ แอดให้เด่นรูดวิ่งไปที่ เจ็ดสองศูนย์ นะครับ หลักเจ็ดหลักสองหลักศูนย์ ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นของหลักเจ็ดนะครับ ชุดเด่นของหลักเจ็ดก็จะมี ชุดเด่นของหลักเจ็ดก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดนะครับ จะตัดให้หลักละห้าตัว ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นของหลักสอง สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่ตัวเลขยังไม่ถูกใจไม่โดนใจก็ยังไม่ต้องนำไปใช้นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ชุดเด่นหลักสองก็จะมี สองศูนย์ สองสาม สองห้า สองเจ็ด สองแปด นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดรองนะครับ ชุดรองหลักศูนย์ แนวทางที่นำมาแบ่งปันนี้เลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด นำไปใช้แต่พอสนุกนะครับ ชุดรองหลักศูนย์ก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด นะครับ ต่อไปก็จะเป็น ตัวเลขในตารางวันกับสถิตินะครับ ตัวเลขในตารางวันกับสถิตินี้ สามารถนำไปใช้กับแนวทางหวยฮานอยอย่างอื่นที่ไม่ได้ให้ได้นะครับ ลองดูสถิติย้อนหลัง เลขในตารางวันกับสถิติก็จะมี ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดสามตัว ชุดสามตัวแอดจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ สี่ชุดเด่น ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ส่งถึงมือถือของท่าน ชุดสามตัวก็จะมี เก้าเจ็ดหนึ่ง แปดสองห้า ศูนย์เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์สาม นะครับ สี่ชุดเด่นนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับการลุ้นรางวัลและขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ